แต่อันอันทุ่งทุ่งนามุ้ยเอ่อก็จะเป็นอีก
โอ้ อันนี้บ่แม่น
อีกแบบหนึ่ง
อะคนละอันบ่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นภูกระเหลี่ยง
โอ้
มันจะมีทุ่งนามุ้ยมีทุ่งนาน้อย
โอ
นะ
้
อันนี้เขา
โอ้โอ้โอ้คนละอัน
เมื่อก่อนเขามันเป็นไม้ไผ่ไงทีนี้มันมันผุมันผุมันก็
ครับ
อ๋ออันนี้มันข้าวมันจะสุกแล้วมันเลยล้ม
เออ เอออันนี้เป็นสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กเดี๋ยวขอเขาล้มก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวก็ต้องเดินมานี่ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เขาเรียกสะพานสายน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวเดินมานี่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
เอาขออันนี้ไว้ก่อน
อะ ครับ
ไม่
อ่า
แต่ถ้าร้อนแดดก็หยุดแค่
ฮ้อนซะแล้ว
ถ้าร้อนเด็ดเราก็จะเดิน
นี้ก็ได้
เออ
ไปข้างหน้าก็ได้ครับ
หรือไม่ก็หยุดแค่นี้ก็ได้
ถ่ายรูปสักหน่อยแล้วก็เดินไปข้างหน้าก็ได้ครับ
อ่า
อืม
อ่า
มันฮ้อนซะแล้ว
สำหรับอันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จตอนแรกผมมีเขียงนาน้อย อยู่นี่ตรงนี้
อ่าฮะอ่าอ่าทีนี้ทำไมอะ
เจอพายุพลิกอย่างนี้เลย
คิดเลยอย่างนี้
อืม
ใช่ครับ
แต่แต่มีโครงการที่จะทำมาใหม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ทำแล้วครับ ไอ้ใบกระต๊อบอย่างนั้นอะตอนนี้คือทำอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้แหละทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบว่ายื่นออกไปแล้วก็ทำอย่างนี้
ใช่ อ๋อใช่ครับก็ ค่อยๆทำเก็บตังค์ทำไปทีละหลัง
เป็นหลังเป็นหลังไปอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ เพราะว่าอย่างนี้มันจะแข็งแรงกว่าเนาะเป็นเหล็ก
อืม
ใช่ครับ
เชื่อมโอเคว่ะ
ตอนนี้ผมก็ทำแล้วก็แค่เปลี่ยน
เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้แค่สองปี
พาพี่น้องยางบึงนะครับ
ปากนี่มัน
เต้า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 ปาดพี่ยางไวๆสวะฮะ เออปะยังเหรอเพี้ยนรักปากกันจองขันรักก็จะว่าแห้ง ไปไหว้ปู่ก่อนปะขอเป็นลูกเป็นเต้า ที่รัก ขอปู่ที่ถ้าอยากให้มาอยู่ให้ลูกมาอยู่แถวนี้จากไรสองไรหามีผู้ใจดี ติดผู้ครับ งามงามนี่อะอุ้ยผักงามให้ เฮ้ย ข้ามมาไหวตะปู
เมื่อไหร่ตะปูให้ขายที่อยู่อุดรได้ไป
อืมป้าผักกันกล่องแม่มางาม
เพิ่นมักหยังเนาะตะปู เพิ่นมักหยังหึ
มากนี่เพิ่นค่ะมากคนไหวปูกันเด้อ ขออนุญาตเด้อปู ปูหรือยา เจ้าที่ณสถานที่ตรงนี้ เทวดาอารักขา
ลูกนางสาวสุภานะ
เมื่อนี้ลูกเต้าปอดฝ่ายมาเลยพร
เบญจมาลัยพร นายปอยฝ้าย มาลัยพร เบญจมาลัยพร
มาเบิงมายาม มาเบิงหมองงามๆของปูของยาเออถ้ามันซุ่มเย็นดีถ้ามันเป็นตะยูโอ้ยอาขอความสุขดีให้เกิดขึ้นกับลูกกับเต้าเด้
ที่เป็น ศาลตะปูเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
อลูกยังไปยังมาบ่ได้ละลาบละล่วงอ้าว
ลูกมากราบไหว้เด
อืมมาขอพร้ปู่สาธุ
อขอบุญบารมีของ เอามาถวายปูเด้อ้สาธุสาธุสาธุ
โอ กระปูคนน่ะ ขอเรียกแล้ว
ติดหนี้เจ้าปูเหรอได้บัดนี้
อืม
คนลังคนคือสิขอเลขวะ
เพี้ยนเพี้ยน อุ้ยพี่น้องปลาปักกันจอง
ได้คันได้คันได้ข้าวภายในเดือนนี้เด้อปูเด้อ
ขอพักกินแท้ ขอพักไปกินกับตำหุ่งแท้
กลับมาไหว้ปูอีก
เก็บผักก่อนพี่น้อง
ของไหว้เด้อ
เนี่ย
เด้อภายในเดือนนี้เด้อ
บวบวบซะละ
สาธุสาธุสาธุ
เก็บผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อได้หมองอยู่หมองกินแล้วบัดนี้
ใส่ดิน
โอเคครับ เก็บผักเก็บผัก
ข้ามกับรักสะท้อสามแพ้ปูเด้อ
เก็บผักไปกินกับตำหุ่งก่อนขอในอยเด้อ
ในทุนขอต้องสารต้องใจ
อืมห้ามให้ไหมโอ้ย
เอาหาเอาว้าถือเอาแป้งกันใส่พวกกระเป๋ามาเลยแหมปัดตู้ปัดตู้
เอาละครับพี่น้องบัดนี้ สายหวย
เห็นมันบ่ฮู้ดอก
<laughs> สายหวยมาขอปูแล้วบ่นี่อ้าว
อ่า
ปูให้โชคที
แม่น
ใส่คุณเพียน
นี่นะนี่นะนี่นะเห็นบ่นี่นี่
ใส่คือสิเห็น
อุ้ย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 เขาก็เห็นอยู่ได้อล่ะ
นี่นะสิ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 
ใส่
นี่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 เห็นบ่นี่
ใส
ใช่
นี่
ตรงเบิ่งใน่โทรศัพท์
นั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เลขหยังน่ะเขาเห็นคือเลขเจ็ดบ่
คือเห็นอยู่นี่
เลขหยังวะเลขหยังอะ
เลขหกหาเห็นบ่นี่
ฮะแล้ว
หกหาหกหาหกหาเห็นบ่
คือเอาไว้อยู่นี่
บ่บ่บ่เห็นบ่นี่
ใช่
นี่มือมือเขาสินี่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 
คือเอา
อืม
เลี้ยงกันลงมาเลยสองตัวนึงนะ
โอ้ย
ใช่
อยากเว้ย
หกหาติ
เมียน
เอาพี่น้องเห็นมาครับ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเอา
เอาเออ เอา
อืม
ปูตาให้เลขให้โชคให้ลาภให้ให้ลูกหลานเด้อปูเอ้ยชัดๆแบบนี้นี่
ใจ
เอานี่มานี่แม่
นี่
มองเขาสิ
นี่มาบ่นี่มาเออเอาหมูเห็นก็เห็นน้ำทันละ
อืม
น้องปู
อู้เห็นก็เห็นน้องเบิ่งบ่
เอา
ว่าแป้งท่านี่นะ
เมียน
แป้งพกในกระเป๋าตลอดด้วยเงิน
เอ่อ พกแป้งเลยนะ
อ๋อ
เงินไหล
พี่ของดีปู
เอาคือมีหมากสมมอ
หึ
ที่รักไอ้พ่อแม่นหมากอันนี้ไหม
เอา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 พี่น้องเบิ่งเอาเด้อขันได้เด้อ
ที่รักที่รัก ที่รักมะขามป้อม
จ้าใช่
นี่ ต้นมะขามป้อมนี่
อ่า
เอาแม่นอีหลีมีหน่วยพร้อม
เต็ม
โอ
นี่
นั่นเนี่ย้
พี่น้องพี่น้อง
เฮ้
เอาเอาบัดนี้ขอขอ
สาธุปู่เเอ้ยขัดแม่น
ตาดีแท้
นี่
เห็นต้น
เอาว่าตาดีจังเลยเขาเห็นอยู่โตะอยู่
เห็นต้นมะขามป้อมพี่น้อง
นี่ผู้หนาเต็มหนึ่ง
โอ้ป้าบุกดกหนึ่ง
พี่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 งามันต้นมันอยู่พี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่รักต้นมันอยู่พี่
ต้นมะขามป้อมปาดกวางอยู่
ลูกเอ้ยอย่าเฝ้าหนวกหูพวกลูกๆเด้อกูเหงามาโดนแล้ว เนี่ยพวกลูกอย่าอย่าเฝ้าหนวกหูอันพวกลูกเด้อเสียงดัง
พี่น้องครับเบิ่งมะขามป้อม
พี่ที่รักครับ มานี่มานี่พี่
เออ
จะแม่นเนาะ
พี่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ป้าต้นมึงไง
มองนี่จังเห็นชัดแล้ว
เดี๋ยวครับเบิ่งต้นเบิ่งมะขามป้อมมาขอหวยจากปูเลยมะขามป้อมไปกินน้ำ
เออ
ปลาดกหายแล้วบ่
อืม
เอาเห็นก็เห็นปลาดมะขามป้อม
สาธุสาธุสาธุสิซื้อพวงมาลัยงามๆมาให้เด้อคันได้ข้าวดี
ไม่ลูกขายที่ได้
ขายที่ได้เดือนนี้เด้อปูเด้อ
มาอยู่น้ำใกล้ๆปูอะโอเค
ได้ข้าวได้ข้าวเดือนนี้เด้อปู
ป้าบัดนี้ไอายแล้วถ้า
ไป
สิได้ไปอีกทุ่งหนึงว่าสั่น
สา
อันนี้ทุ่งกับเรื่อง
กันได้
แต่ว่าไอายเราสิพาไป
ได้ข่าววายสิซื้ออัน
ทุ่งอหย่างเนาะอีกทุ่งหนึงว่าสั่น
ซื้อพวงมาลัยงามๆซื้ออันหยังมาให้ไหว
เอาเด้อพี่น้องเด้ออาเดินหน้าต่อเฮาครับผม พี่น้องเอ้ยคิดพ่อความเก่าความหลังอุดมสมบูรณ์มั่งไทยเฮา
ที่รักพี่ไปทั้งที่ละ
ใส่
ที่ละไปทั้งที่ละปะ
ท้ายเอาปลาเขาก่อน
โอ้หอมหอมแต่ยังว่าหอมเขายังว่าหอมเขา
ฮะ เขางามเนาะ
อืม
ปลา
งามจนล่มมาเอา
งามอีหลีพี่น้อง
เก็บเบิ่งดิล่ะ เก็บ
หอมอีหลีเนาะ
หอม
หอมจมูกข้าว
อืมกินรวงข้าว
ตะกี้เฮายังเฮาเฮาเลิกโรงเรียนแล้วเฮายังกลับบ้านเฮาแวะแวะข้างทาง เก็บเก็บเม็ดข้าวเขาเจ้ากิน
อืมได้พี่น้อง โอ้ งามหลายเขา งามหลายจนลม
ไอ้ไป
เอาไปปลูกต้นนั้นไง
ปลูกไอ้ผักชีต้นหอมอ่ะ
ไม่เคาะต้นคอสอะเคาะไว้พอดี
เออผักหอมป้อมน่ะ ซื้อมา ที่รักไม่ซื้อผักชีต้นหอมเลยอ่ะ
ถือมาให้ก็ได้เอาปลูกผักคอสพอดีคุณ
นั่นแหละต้องถืออุดหนุนเพิ่นเนาะเป็นของเขาเสีย
อันนี้คุณปลูกบักแตงบักงามข้าเนี่ยมันขึ้น เดินทางต่อครับผมมานี่เอาละครับผมสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดสิมาเที่ยวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับที่นี่
ครับผมสำหรับที่นี่
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปอีก
ครับผม
นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทปพิเศษนะ EP พิเศษสำหรับช่องปอยฝ้าย Channel
ครับ
นะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยไฟมาลัยพรจ้ะ
ปาปอยฝ้ายมาลัยพร
เออ
Channel นะครับ
เพื่อน
เราก็มาอยู่ที่เนี่ยนะฮะคลิปนี้อยู่ที่คุณหมูนะฮะเจ้าของเอ่อภูกระเหลี่ยงศูนย์เรียนรู้นะครับ ในเขตศรีนาวานครนายกแล้วก็ผู้ใหญ่เก่งนะครับครัวคุณน้อม
ไปห้องน้ำไหม
นะครับ วันนี้ที่มาให้อ่าอ่าความรู้
ครับ
นะครับ แล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะวัตถุดิบธรรมชาติที่อ่าอนุรักษ์เอาไว้นะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นอ่าในเรื่องของอ่าโรงสีโบราณ
ครับ
นะครับ การสีข้าวแบบโบราณที่เราโอ้บางฝ้ายก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่ว่าผมเกิดไม่นานนะฮะวัยรุ่นนะฮะ
อ่าฝากเบอร์โทรได้เลยพี่หมู
ครับผม
ได้ครับก็เออสนใจมาเที่ยวนะครับ
อ่า
ก็โทรมาก่อนได้ครับ 0873615821 เบอร์หมูเองเลยครับ
อ่าผู้ใหญ่นะเอาฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่อยากจะมา
นี่จะบอกสถานที่ค่ะ
ครับ
ท่องเที่ยวเรียนรู้ครับ
ที่นี่นะครับเป็นเป็นเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็อย่างไงก็เรียนเชิญเข้ามาท่องเที่ยวมาชื่นชมบรรยากาศบ้านทุ่งของบ้านคีรีวันนะครับ ที่สวนภูกระเหรี่ยงแห่งนี้นะครับด้วยนะครับ
ครับ อ่า
โอเคครับ
ผม
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คะก็
ผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับบ้านสนเต Channel ด้วยนะคะ
โอ้ย หากินพอกันเนาะมาหลายซ่องเลยโว้ยโว้ยที่นี่คนละซ่อง